อีกเรื่องที่จังหวัดเชียงรายนะครับส่วนราชการประชาชนชาวจังหวัดเชียงรายครับร่วมกิจกรรมจิตอาสาทำแนวกันไฟที่วัดพุทธอุทยานดอยอินทรีย์ครับ ที่ศาลาพลังแผ่นดินศูนย์เรียนรู้การพัฒนาคุณภาพชีวิตตามหลักทฤษฎีใหม่ประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดลตำบลดอยหางอำเภอเมืองเชียงรายมณฑลทหารบกที่สามสิบเจ็ดครับจัดกำลังพลจิตอาสาของหน่วยร่วมกับภาคส่วนราชการของจังหวัดเชียงรายพร้อมอุปกรณ์เข้าทำแนวกันไฟป่าในพื้นที่บ้านหนองเขียวตำบลป่าอ้อดอนชัยและตำบลบ้านขออภัยและตำบลแม่กรโดยมีพลตรีบุญยฤทธิ์เกษตรเวทินผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่สามสิบเจ็ดเป็นประธานในพิธีนะครับพร้อมด้วยผู้แทนจากส่วนราชการผู้นำท้องถิ่นนำประชาชนจิตอาสารวมกว่าสองร้อยคนร่วมกิจกรรมเพื่อเป็นการน้อมรำลึกและเทิดพระเกียรติในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาเจ็ดสิบสองพรรษาครับ
ทางนี้สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเชียงรายก็ได้รายงานคุณภาพอากาศที่จังหวัดเชียงรายเมื่อวันที่ หก มีนาคมที่ผ่านมานะคะ อยู่ว่าระดับสีค่าฝุ่นเนี่ยอยู่ในช่วงสีแดงสีส้ม โดยเฉพาะในพื้นที่ของอำเภอแม่สาย มีค่าฝุ่นละอองเกินค่ามาตรฐานอยู่ที่ หนึ่งร้อยจุดแปด ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร ส่งผลกระทบต่อสุขภาพของประชาชน ก็ขอให้ประชาชนได้ลดระยะเวลาทำกิจกรรมที่ใช้แรงมาก งดออกกำลังกายกลางแจ้ง และให้สวมหน้ากากป้องกันฝุ่นทุกครั้งเมื่ออยู่กลางแจ้ง กลุ่มเสี่ยงก็คือเด็กหญิงตั้งครรภ์ผู้สูงอายุ ผู้มีโรคประจำตัว ให้ลดระยะเวลาทำกิจกรรมกลางแจ้งค่ะ
ครับช่วงนี้ใครที่ชอบออกกำลังกายอาจจะต้องเปลี่ยน